สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่หมู่แปดนะครับตำบลบางตะเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาติดตามผลงานนะครับสารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับจากแปลงนาชาวของชาวนานะครับที่ประสบปัญหาข้าวดีดเสมอเต็มทุ่งนะครับตอนนี้ใช้ตองแปดไปรอบหนึ่งแล้วก็วิธีการทำยังไงนะครับที่ประสบผลสำเร็จประมาณนี้นะครับเราไปคุยกับเจ้าของนากัน
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับลุงตี
ครับแนะนำหน่อยครับใช้ตองแปดยังไงถึงได้ชิ้นงานอย่างนี้
โอ้ใช้ตรงแปดไปแค่ครั้งเดียวจริงๆก็คือเราใช้ตรงแปดนี่นะ
อืม ครับ
ก็คือแบบที่ลุงตีแนะนำเลยนะครับก็คือสองวันย่ำสามวันย่ำเนี่ยแต่ภายในสิบสองวันที่ผมหมักกันนะสิบสองวันนะคือว่าสิบสองวันคือเราพร้อมหว่านเลย
ครับ ครับ ครับ
พอเราหว่านเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ดูแล
อืม
ดูแลเขานะครับ
ครับ
มันหายไปเลยเนาะพี่
ผมที่ผมบอกว่าให้ผมให้เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครั้งก่อนๆเนี่ย
ครับผม
คราวนี้ข้าวออกแล้ว
อืมอืม
ผมให้ตองแปดนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
เพราะผมมองแล้วมันไม่เจอแบบไม่เจอข้าวหางอ่ะ
ครับมัน
มันหายไปเลยอ่ะ
มันหายมันหายไปไหน
คือต้องเดินหานะครับ
จากหางเต็มทุ่ง
ใช่ต้องต้องเดินดูนะมันถึงมันถึงจะตรงนู้นทีตรงนี้ทีน่า
อืม ใช่
ทุก
จะใช่นะ
ใช่
คน
แต่ตอนนี้คือที่ผมมองไปคือไม่เจอเลย
อืมเหลือแต่ข้าวสวยๆทั้งนั้นเลย
อืม ก็คือมันหายไปเลย
ใช่ครับ
แล้วข้าวสมบูรณ์มาก
อันอันนี้ก่อนหมักเราล่อไปครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับลองไปครั้งหนึ่ง
เออเราเราล่อไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เอารถมาปั่นแล้วก็ฉีกด้วยตองแปด
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็หมักสิบสองวัน
หมักสิบสองวัน
สิบสองวันนี่คือระหว่าง
สิบสองวันพร้อมหวานเลย
พร้อมหว่านก็คือแช่ข้าวประมาณสักวันที่สิบ
อืม
อ่าใช่ครับผม
อ่าแช่ข้าววันที่สิบนะครับแล้วก็หว่านมา
ก็ไม่นานนะ
ใช่ก็บำรุงมาใช่
ไม่นานนะไม่นานนะถือว่าไม่นานสิบสิบสองวันนี่คือไม่นานคือว่าเราหว่านไปภายในสิบสองวันที่
อืม
อืม
หมักเลย
ใช่ใช่
แล้วผลที่ได้คือแบบนี้
อย่างนี้เลย
ที่เห็นเห็นเลย
ครับ
ข้าวเต็มทุ่งเลยทุกคนสวยมาก
แล้วก็พวกหญ้าพวกวัชพืชก็แลลดลงเนาะ
น้อยลงมากครับเยอะเลยเออ
น้อยลง
มันเบาไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าก่อนนั้นคือเยอะมาก
อืม
ใช่แล้วข้าวออกเสมอ
ใช่
อืม
ข้าวออกเสมองวดก่อนๆออกนู่นทีออกนี่ทีอะไรอย่างเงี้ยครับงวดนี้ออกปลายนาที่ว่าดินดอนออกหมดเลย
อืมคือตรงไหน
อืม
อืมคือมันตรงไหนสมแต่ก่อนสมบูรณ์ตรงไหนก็ออกก่อนแต่ตอนนี้คือสมบูรณ์หมด
ใช่ ใช่ สมบูรณ์หมด
อืม
ต้องยกให้ตองแปดจริงๆผมผมผมยอมรับคือนี่คือนาผมใครไม่เชื่อนะครับมาดูที่นาผมนะครับ
อืม ครับ
ที่นาผมนี่คือผมทำแล้วก็
อืม
มาสอบถามวิธีกันได้เลย
ใช่ใช่
เนี่ยอันนี้คือได้ผลจริง
คือประทับใจสุด
ประทับใจสุดเลย
อืม
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นาไหนไม่รู้แต่นานี้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมแล้วถ้าคนจะโทรมามาพูดคุยล่ะครับ
ก็มีเบอร์ติดต่อ
ครับ
ทางก๋วยเจ๋งเด็กเลี้ยงกุ้งนะครับก็จะมีศูนย์เก้าห้า
ๆค่ะ
สี่สี่ศูนย์ หนึ่งห้าสองแปดนะครับอันนี้โทรมาติดต่อทางเอ่อมาพูดคุยและสอบถามวิธีการใช้นะครับได้นะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
เออแล้วก็ถามว่าใช้สำเร็จจริงไหมประมาณนี้นะครับโทรมาลองคุยกันดู
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะทุกคน
ครับผม
ที่สร้างความประทับใจให้เรามากๆเลยเนาะสำหรับคู่หูตองแปดนะคะ ถ้าใครที่เคยเห็นแปลงนี้จะรู้เลยว่ามันสุดยอดจริงๆ
อืม ใช่ใช่
ใช่ คนแถวนี้บอก หายไปไหนหมด
เขา
อืม
จริงๆคนตรงนี้เขาเขารู้หมดเลย
รอบเดียวเขาดีดหายหมด
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับคนที่เนี่ยเขาจะขี่ผ่านเขาจะรู้เลย
อืม
งวดก่อนๆนี่คือว่ามีแต่ข้าวหางทั้งนั้นเลย
ใช่แล้ว
ค่ะ
แต่งวดนี้
เป็น
เฮ้ย
มันหายหมดเลย
มันหายไปแล้ว
เนียนมันหายไปไหนหมด
หายหมดเลย
<laughs> มันหายไปแล้วทุกคน
มันสูญพันธุ์ไปเลยนะครับ
มันแค่ครั้ง
มันสูญ
ในรอบนี้
เดียวอ่ะ
พันธุ์
ใช่ใช่
มันแค่ครั้งเดียวอ่ะ
มันเกินคุ้มไหมพี่
มันเกินคุ้มอ่ะอ่ะอ่ะตีสมมุติเลยนะตีสมมุติเลยนะ
อ่า
ต้องแปดผมใช้อย่างเงี้ย ยี่สิบไร่
ครับ
เป็นเงินสี่พันสอง
ครับ
นะครับ เราได้เกินมาเนี่ย สิบไร่เอ้ยสิบเกวียน คุ้มไหม
อืม
คุ้มไหม ได้เงินแสนคุ้มไหมคะ
ใช่ใช่
ได้เงินแสนคุ้มไหมเอ้า
อืม
อ่า ทุกคนตัดสินใจเลยนะคะ ท่านใดมีปัญหาข้าวดีด ไม่อยากให้ลองแล้ว ตอนนี้คือต้องใช้เลย
ต้องใช้เลยครับผม
ต้องอยากให้ใช้ครับ ต้องให้ใช้เลย
ผลงานเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะ
ใช่ใช่
ผลงานเยอะแล้วครับ
ค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะ
มั่นใจแล้ว
คู่หูตองแปดช่วยท่านได้นะคะ ติดต่อสอบถามมาด่วนๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปนะคะ ว่าเราจะไปช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดที่แปลงนาของใคร ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ